ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับผมน่าจะเป็นคนจังหวัดอ่างทองคนที่สองที่พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่พศในวันนี้ครับ แน่นอนครับว่าเวลาที่เราพูดแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองทั้งหมดจะเห็นด้วยกับการแก้ไขหรือไม่เพราะว่ายังมีหลายเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกัน ผมขอบพระคุณเป็นพิเศษต่อเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านทีเดียวครับที่ผมได้จดชื่อไว้เช่นท่านเกลียดชัยไมตรีวงศ์ท่านเอกรัฐที่พูดเมื่อสักครู่ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพิจารณาครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านกำลังพูดนั้นท่านไม่ได้พูดแทนตัวท่านในฐานะตัวบุคคลแต่ท่านกำลังพูดในเชิงระบบว่าตกลงแล้วเรื่องของรัฐธรรมนูญที่เราบังคับใช้มากว่า8ปีนั้นมันควรถึงเวลาที่จะมาทบทวนกันแล้วหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งที่ผมไม่อาจรับได้ครับคือการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับที่ลงรายละเอียดในเชิงเนื้อหาและกังวลต่อการตัดสินใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ภายใต้อัตวินิจฉัยของท่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 18/268 ผมต้องใช้โอกาสในสภาแห่งนี้ครับส่งเสียงไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดตามการทำหน้าที่ของตัวแทนของท่านว่าการมาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ไม่ใช่เพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันเฉพาะหน้าที่16นะครับหน้าที่15ที่มีเพื่อนสมาชิกบางท่านอภิปรายนั้นก็ไม่ได้มีผลผูกพันต่อรัฐสภาแต่ประการใด ที่ผูกพันเฉพาะหน้า16คืออะไรครับ คือเขาไม่ได้บอกว่าอำนาจในการริเริ่มจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นเป็นของศาลรัฐธรรมนูญครับ เขาแค่เขียนยืนยันในเบื้องต้นว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่มครับ สิ่งนั้นถูกเขียนในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่พวกเราถือกันอยู่นะครับ และถ้าไปไกลกว่านั้นสิ่งนั้นคือเจตจำนงเบื้องต้น ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ไม่ใช่หรือ ท่านไปค้นดูในห้องสมุดรัฐสภาที่ชั้น 9 ท่านก็จะเห็นว่าอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นเป็นอำนาจของประชาชนผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงมิใช่ศาลรัฐธรรมนูญ Constitution Power ตามที่ท่านพูดแต่ประการใด มีหนึ่งถ้อยคำครับที่ผมอาจจำเป็นต้องยอมรับจากคำวินิจฉัยและต้องมาคุยกันว่าในเนื้อหาสาระของแต่ละร่างนั้นเราจะปรับอย่างไรครับ ก็คือเฉพาะประเด็นที่บอกว่าแต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ผมเชิญตัวแทนศาลรัฐธรรมนูญมาถามในวิปฝ่ายค้านครับ ไอ้ตกลงตรงนี้มาอย่างไร มีใครถามไปหรือไม่ท่านก็ยอมรับไม่ได้มีใครถามไปเลยครับ มันอยู่ในสิ่งที่ท่านต้องตีความหรือไม่ท่านก็ยอมรับว่ามันก็เป็นเพียงเฉพาะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางท่าน ไม่ใช่ทุกท่านแต่บังเอิญว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางท่านนั้นเนี่ยมันมีหลายท่านถึงต้องใส่คำนี้โดยตรงเข้าไปในคำผูกพันที่อยู่ภายใต้คำวินิจฉัยผมยอมรับแค่นี้ครับ และสิ่งที่พวกเรายอมรับแค่นี้นั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นที่มาของการประชุมในวันนี้เพราะแม้มีหรือไม่มีคำวินิจฉัยเราก็สามารถยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ครับ และวันนี้มีอยู่ทั้ง3ร่างด้วยกัน ผมเชื่อมั่นในประสบการณ์ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลายท่านมีประสบการณ์ท่านอดิศรเพียงเกตวันนี้เอา14 ตุลามาฉายพวกเราฟัง นั่นรุ่นเดียวกับพ่อแม่ผมเลยนะครับแม่ผมที่ต้องหนีข้ามสะพานปิ่นเกล้าลุงป้าที่ต้องหนีเข้าวัดบวรนิเวศเพราะถูกไล่ล่าจากทหาร ผมชื่นชมกับท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านครับ ที่ท่านเข้าใจและเห็นตรงกันถามว่าทำไมต้องเอ่ยชื่อท่านเกียรติชาย ด้วยความเคารพยิ่งท่านพูดชัดเจนว่าท่านรับหลักการของร่างรัฐธรรมนูญทั้ง3ร่าง เพราะนี่คือขั้นการพิจารณารับหลักการครับรายละเอียดวางไว้ก่อนครับรายละเอียดที่กังวลพวกผมมีคำตอบให้แต่ยังไม่ได้ส่งผลต่อการรับหลักการแต่ประการใด หลักการคืออะไรครับ หลักการแรกของท่านพริษฐ์บอกแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา156พูดกันง่ายๆก็คือการประชุมร่วมรัฐสภาและเพิ่มเติมหมวด 15/1 ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญ หลักการของท่านอนุทินก็บอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา256และเพิ่มหมวด 15/1 ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ร่างของท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินที่เคารพผมพวกผมก็บอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาและแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15 เพิ่มหมวด 15/1 หลักการแบบเดียวกันเลยครับเมื่อเช้าท่านประธานเอ่ยว่าเราจะลงมติกันเป็นแบบใดท่านประธานบอกว่าในขั้นรับหลักการพิจารณาลงมติทีละร่างแยกร่างออกจากกันผมเกือบยกมือขึ้นถามนะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้การรับร่าง พร้อมกันเสียทีเดียวซึ่งทำได้ตามข้อบังคับแต่ผมไม่ได้ถามเพราะผมเชื่อใจเพื่อนสมาชิกรัฐสภาเกือบ700คนนะครับ690คนวันนี้มาประชุม616คนผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ท่านมาประชุมครบขาดเพื่อนสมาชิกผมท่านหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุท่านอยากมาแต่พวกผมบอกไม่เป็นไรผมเชื่อวุฒิภาวะของสมาชิกทั้งหมดว่าเขาเข้าใจว่านี่คือขั้นรับหลักการ มีข้อกังวลบางประการครับที่ผมจำเป็นต้องใช้เวทีแห่งนี้ในการชี้แจงครับ เพื่อนสมาชิกบอกว่าอยากได้รัฐธรรมนูญที่เข้าใจง่ายทำได้จริงไม่นำไปสู่ความขัดแย้งไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แล้วร่างพรรคประชาชนมันมีปัญหาตรงไหนครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับผมคิดว่าเราจำเป็นต้องเปิดประตูสู่การแก้ไข มาทำความเข้าใจร่วมกันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนสับสนนะครับ และจุดเน้นที่แตกต่างคือตกลงแล้วเนี่ย เราอยากได้ร่างยึดโยงกับ พี่น้องประชาชนแค่ไหน ท่านบอกเข้าใจง่ายทำได้จริงไม่นำไปสู่ความขัดแย้งไม่ขัดรัฐธรรมนูญผมบอกไม่ใช่ครับขอเปิดประตูสู่การแก้ไขทำความเข้าใจได้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนสับสนต้องยึดโยงต่อประชาชน ร่างของท่านพริษฐ์เนี่ยครับ ที่ไม่ได้ขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยในหน้า15เลยครับ เพราะ ที่มาที่ไปของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ท้ายที่สุดมา70เหลือ35นั้น ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงครับ แต่ที่มาที่ไปของสภาที่ปรึกษา ต่างหากที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงและเราจะไม่เชื่อพี่น้องประชาชนเหรอครับว่าเขาจะเลือกคนที่ดีที่สุดมาเป็นสภาที่ปรึกษาเป็นผู้ให้ความเห็นต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาเขียนไว้ใน 256/19 เพื่อนสมาชิกอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นคืนนี้เอากลับไปนอนฝันดีได้เลยครับจะอ่านหรือไว้ใต้หมอนก็ได้ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจังรู้อย่างนี้อภิปรายเชียร์พรรคประชาชนตั้งแต่14 ตุลาวันนี้วันมหาวิปโยคไปแล้ว ถามว่าคืออะไรครับ สภาที่ปรึกษาบอก1รับฟังความเห็นรวบรวมความเห็น2จัดให้มีการเข้าถึงเผยแพร่เนื้อหาสาระ3แจ้งสมาชิกต่างๆในกรณีแสดงความคิดเห็นทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่มีการกำหนด มันบอกว่ามาจาก การเลือกตั้งโดยตรงและนำไปสู่การให้ประชาชนจัดทำ รัฐธรรมนูญโดยตรงตรงไหนไม่มีครับ ผมเองไม่รู้ว่าท่านใดเคยจำกันได้ไหมครับมีท่านที่เคยอยู่กันไหมครับ ผมเองเคยเป็นกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นรัฐธรรมนูญปี 50 แล้วท่านเชื่อไหมครับหลายมาตราที่นำไปสู่การบัญญัติเช่น การตั้งให้มีพนักงานสอบสวนหญิงมาจากเวทีเล็กๆเลยครับที่พวกผมไปรับฟังความคิดเห็นใส่มาเป็นรัฐธรรมนูญมาตรา 40 วงเล็บ 6 ของปี 50 ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลครับ ในท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ จะบอกว่าใครซอกก่อนบ่อนทำลายประเทศชาติบ้านเมือง ท่านไปหาตัวเขาครับสแกมเมอร์ รัฐมนตรีบางคนที่อาจจะเกี่ยวข้องแบบนั้นต่างหากที่ซอกกร่อนบ่อนทำลายประเทศชาติ ถ้ารัฐธรรมนูญ 60 ดีจริง พวกเขาไม่ควรมานั่งเป็นรัฐมนตรี ถ้ารัฐธรรมนูญ 60 ดีจริง ไหนปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างไร แต่เราเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าสแกมเมอร์ต่างๆที่มาเอาเงินพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยคุณลุงคุณป้าตาสีตาสายายมียายมา ชื่อเหล่านี้มีในทะเบียนบ้านหมดนะครับไม่ได้มาเอ่ยกระส่งเดชแล้วก็มาหาว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร รัฐธรรมนูญ60ท่านตอบใจตัวเองท่านสิครับว่ามันตอบโจทย์หรือยัง และในเมื่อเรามีโอกาสวันนี้ที่ดีที่สุดในการแก้ไข เราถึงไม่มีโอกาสที่จะทำแล้วทำไมไม่ทำ ถ้าจะถามว่าใครมาซ้อก่อนบ่อนทำลายประเทศชาติกลับไปดูกระจกครับแล้วกลับมาพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ คลายความเป็นสมาชิกสภาใดออกไปให้หมดครับ ที่นี่คือตัวแทนประชาชนพวกผมได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนท่านได้รับกระบวนการต่างๆสูตรอะไรพวกผมไม่ติดใจแล้วครับ แต่ร่วมกันได้ไหมครับในการรับหลักการของทั้ง3ร่างต่อสภาแห่งนี้และถ้าท่านได้กลับไปดูทั้ง3ร่างมีโอกาสอ่านละเอียด ฝากด้วยได้ไหมครับ ขอให้เลือกร่างที่จะไม่ถูกครหาว่าจะมีการหัวที่มาที่ไปของคนยกร่างรัฐธรรมนูญเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมอีก และขอได้ไหมครับ ขอให้ยกร่างเอาร่างหลัก ที่พี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริง ในประเทศนี้เขาจะมีโอกาสมีส่วนร่วมได้มากที่สุด ผมขอเพียงเท่านั้นขอให้ท่านสบตาในกระจกในคืนนี้หลับฝันดีมาเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ